เดี๋ยวลิงกระโดดลงมาแล้ว โอ้ยรถมาแน่ แม่แม่
ฮะ
เด็กสติกเกอร์นั้นหน่อย
อะไรอ่ะ
เป็นรอยข่วนรถสีแดงอันนั้นน่ะ
โอเคได้จะติดสติกเกอร์
มันมองว่าพวกมนุษย์นี่อ่อนจริงๆ อืมอืม
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
เราอยู่ที่ไหน
เขาสามมุข
เขาสามมุข
ท่านี้ยังหล่อยังหลบได้เลยเนาะ
แล้วเราก็เจอ เจอ อืม ก็ธรรมชาติ ดูท่า หมดหมดเลย ไอ้ เนี่ยไม่สนใจ
บุ้งสาลงทุนทำให้แม่นะ
น่ารัก นี่เพียงของของบ้านเราหน่อย
หาวเลยหาวโท เมื่อหาวโท เฮ้ยมันจะกัดเนื้อ ช่วยด้วย
อ่า
ลิง
อ่า
จ้า มาจ้ามาสองพี่น้อง สองพี่น้อง เออ อ่า สตาร์ทสเก็ตบอร์ด อ่า ฉันเป็นไง ลักษณะจะคล้ายปลาดุกดิก ก็ได้อยู่
เนี่ยเอาให้เร็วๆไปเลย
เทียนใจเย็นๆ ว้าว ใช้แขนลำตัวด้วย ใช้ลำตัวด้วยเดี๋ยวจะปวดขา นี่ซิกเซ็ก รอพี่เทียนด้วย บ้า ไปกัน เอาละครับ ว้าว
เอามาเพ่เอามาเพ่
ยาวไปยาวไป เลนนี้คนเยอะเอาเลนริมดีกว่าลูก